คุณกำลังอยู่ในรายการ ฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากช่องของเรานะครับก็กด subscribe หรือติดตามไว้นะครับเพื่อที่เวลามีการอัปโหลดตอนใหม่ๆเนี่ยท่านจะได้รับการแจ้งด้วยความรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับสำหรับประเด็นที่น่าสนใจที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการต่อเติมกันสาดในบริเวณหน้าอาคารที่พักอาศัยที่อยู่ในโครงการจัดสรรเนี่ยนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการอยู่อาศัยในชุมชนที่มีการจัดสรรเชิงพาณิชย์เนี่ยก็มีอยู่มากมายนะครับก็กลายเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าการอยู่ในชุมชนที่มีการพัฒนาลักษณะนี้นะครับก็มักจะมีความสภาพความเป็นอยู่ที่ดีมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอนะครับแต่บางครั้งเนี่ยพอเข้าไปอยู่แล้วนะครับเจ้าของบ้านแต่ละคนก็อาจจะมีความต้องการใช้ที่ดินมากขึ้นต้องการทำให้บริเวณที่พักอาศัยเนี่ยมีการใช้งานที่มากขึ้นนะครับแต่ว่าพอจะปรับปรุงบริเวณพื้นที่พักอาศัยของตนนะครับเรื่องพวกนี้นะครับก็ต้องดูกฎกติกาที่เกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะครับว่าจะสามารถทำเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับปัญหาที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็จะเป็นกรณีที่เจ้าของอาคารพาณิชย์ในโครงการจัดสรรนะครับว่าจะต่อเติมกันสาดแล้วก็ฟุตบาทหน้าอาคารพาณิชย์ของตนเนี่ยได้หรือไม่นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอันนี้ข้อเท็จจริงอาจจะมีส่วนที่สำคัญอยู่พอสมควรนะครับในส่วนของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับก็คือนายมีนาเนี่ยได้ซื้ออาคารพาณิชย์ในโครงการจัดสรรแห่งหนึ่งนะครับเพื่อใช้อยู่อาศัย แต่ต่อมาก็รู้สึกว่าเวลาฝนตกฝนจะสาดทางหน้าบ้านมากเข้าออกบ้านก็ลำบากนะครับประกอบกับบริเวณหน้าบ้านก็ดูไม่สวยงามนะครับก็เลยได้จ้างคนเนี่ยมาต่อเติมกันสาดยื่นออกไปนะครับแล้วก็ทำฟุตบาทเนี่ยบริเวณหน้าบ้านของตนนะครับก็เป็นเหตุให้บริษัทกซึ่งเป็นเจ้าของโครงการจัดสรรแห่งนี้นะครับก็เลยแจ้งให้นายมีนาเนี่ยรื้อถอนกันสาดแล้วก็ฟุตบาทออกไปนะครับแต่นายมีนาไม่ยอมนะครับบริษัทกก็เลยฟ้องนายมีนาขอให้บังคับให้รื้อถอนกันสาดแล้วก็ฟุตบาทออกไปนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับจริงๆข้อเท็จจริงก็มีส่วนสำคัญอย่างที่คุยกันเมื่อสักครู่นะครับเพราะฉะนั้นเรามาคุยเรื่องของ สภาพข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นก่อนนะครับซึ่งในกรณีคงอาจจะต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านลองจินตนาการสภาพของที่ดินแล้วก็อาคารพาณิชย์ที่เกิดเหตุสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอาจจะไม่เหมือนอาคารพาณิชย์อีกหลายๆแห่งนะครับซึ่งสภาพดั้งเดิมเนี่ยบริเวณหน้าอาคารพาณิชย์ของนายมีนาที่ว่านะครับก็ไม่ได้มีการทำฟุตบาทมาก่อนนะครับเพราะว่าสังเกตได้ว่าอาคารพาณิชย์รอบข้างนะครับก็ไม่มีลักษณะของเอ่อการทำเป็นฟุตบาทเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็แสดงให้เห็นว่าฟุตบาทที่นายมีนาไปทำขึ้นมาเนี่ยมันเป็นฟุตบาทใหม่ที่ที่ทำเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพราะว่าเวลาไปดูอาคารข้างๆเนี่ยเรียกได้ว่ารถเนี่ยสามารถที่จะ วิ่งเข้าไปจอดในตัวอาคารพาณิชย์ได้สบายๆนะครับเพราะไม่มีฟุตบาทเนี่ยขวางอยู่ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าสภาพบริเวณด้านหน้าอาคารพาณิชย์ของนายมีนาเนี่ยก็น่าจะมีสภาพเหมือนว่าเป็นถนนเลยนะครับซึ่งอาจจะผิดกับหลายๆโครงการที่อาจจะมีฟุตบาทกว้างขวางหน้าอาคารพาณิชย์ซึ่งจากลักษณะที่ว่านะครับก็น่าจะเดาได้นะครับว่าพอมันตัวอาคารด้านหน้าเนี่ยติดกับพื้นที่ถนนถูกไหมฮะ เวลาที่นายมีนาทำกันสาดยื่นออกไปเนี่ยตัวกันสาดมันก็คงจะยื่นลงไปในพื้นที่ของถนนด้วยนะครับซึ่งในกรณีอย่างนี้นะครับกรณีที่ดินลักษณะอย่างนี้มันอยู่ในโครงการจัดสรรที่ดินถูกไหมฮะซึ่งตามปกติเนี่ยมันก็ต้องมีการกันส่วนที่ดินส่วนหนึ่งทำเป็นสาธารณูปโภคนะครับซึ่งถนนเนี่ยก็ถือเป็นสาธารณูปโภคประเภทหนึ่งนะครับที่ว่าใช้เพื่อการสัญจรภายในโครงการอยู่แล้วนะครับ งั้นไอ้ถนนบริเวณด้านหน้าอาคารพาณิชย์ของนายมีนาที่ว่าเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่กันไว้เป็นสาธารณูปโภคด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งพื้นที่ที่เป็นสาธารณูปโภคเหล่านี้นะครับโดย ตามกฎหมายแล้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในภาระจำยอมนะครับที่เป็นประโยชน์แก่ที่ดินที่จัดสรรในโครงการนะครับแต่ว่ามันก็เป็นประโยชน์แก่ที่ดินจัดสรรทั้งโครงการแล้วก็ของเจ้าของทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นประโยชน์แก่ที่ดินแปลงใดแปลงหนึ่งโดยเฉพาะนะครับซึ่งแน่นอนครับนายมีนาซึ่งเป็นเจ้าของอาคารพาณิชย์ในโครงการเนี่ยก็ย่อมจะมีสิทธิ์ใช้สอยสาธารณูปโภคเหล่านี้ด้วยนะครับแต่นายมีนาเนี่ยก็มีสิทธิ์เพียงแค่ใช้สอยนะครับแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำการเปลี่ยนแปลงสภาพของถนนที่เป็นภารยทรัพย์เนี่ยนะครับที่ทำให้เกิดภาระมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ประโยชน์ใช้สอยในถนนเนี่ยที่เป็นภารยทรัพย์เนี่ยนะครับมันลดน้อยถอยลงนะครับ ซึ่งประโยชน์ในที่นี้ก็หมายถึงประโยชน์แก่เจ้าของที่ดินในโครงการจัดสรรคนอื่นๆด้วยนะครับเพราะสำหรับนายมีนาจะคิดว่าประโยชน์ใช้สอยสำหรับตนมันมากขึ้นก็ได้จากการที่ทำกันสาดทำฟุตบาทอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า เมื่อถนนมันเป็นส่วนหนึ่งของสาธารณูปโภคนะครับไอ้ประโยชน์ที่ว่ามันจะลดน้อยถอยลงหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของเจ้าของที่ดินคนอื่นในโครงการด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามาดูการที่นายมีนาต่อเติมกันสาดยื่นล้ำเข้าไปบริเวณถนนถูกไหมฮะ ก็ย่อมจะทำให้การสัญจรรถสำหรับรถราบริเวณนั้นเนี่ยไม่สะดวกเหมือนเดิมนะครับก็คิดง่ายถ้าเกิดมีรถราที่มันหลังคาสูงรถสูงหน่อยเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถผ่านหรือมาจอดในบริเวณที่มีกันสาดมันยื่นไปได้นะครับ ในส่วนฟุตบาทก็คล้ายๆกันนะครับแม้ปกติเนี่ยการมีฟุตบาทจะทำให้การเดินเหินมันสะดวกถูกไหมฮะแต่ว่าบริเวณนี้อย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่คือเดิมมันไม่มีฟุตบาทอยู่แล้วก็หน้าอาคารติดกับถนนนะครับ แล้วก็อาคารอื่นข้างๆก็ไม่มีฟุตบาทด้วยนะพอมีฟุตบาทมันยื่นออกไปเนี่ย มันก็ย่อมทำให้การใช้สอยพื้นที่ถนนบริเวณนั้นเนี่ยมีข้อจำกัดนะครับเพราะมีตัวฟุตบาทเนี่ยมาขวางอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วการต่อเติมของนายมีนาทั้งกันสาดแล้วก็ฟุตบาทที่ว่านะครับมันก็เลยทำให้เกิดภาระแก่ถนนที่เป็นสาธารณูปโภคเนี่ยที่เป็นภารยทรัพย์เนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ทำให้ประโยชน์ใช้สอย แก่เจ้าของที่ดินคนอื่นก็ลดน้อยลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับการที่เจ้าของอาคารพาณิชย์ต่อเติมกันสาดแล้วก็ฟุตบาทยื่นเข้าไปในพื้นที่ถนนที่เป็นสาธารณูปโภคนะครับก็ไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะทำให้ประโยชน์ใช้สอยสาธารณูปโภคมันลดน้อยลงนะครับและอาจต้องรื้อถอนทำให้สภาพบริเวณนั้นเนี่ยกลับคืนดังเดิมนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดห้าเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับก็เป็นอันครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้ครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend